สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ เงียบกบนะครับพี่น้องนี่ มื้อนี้ เอามาหาหลังนะครับพี่น้องผมสิมาใส่เลาะไอ้ เลาะห้วยนี่ครับพี่น้องน้ำมันเริ่ม น้ำมันเริ่มถอนลงมาแล้วครับพี่น้องกับผมก็เลยว่าสินี่ครับผมใส่จักหาหลังเพราะว่าผมได้ปลาเข็งได้ปลาเข็งมานะครับมื้อนี้เป็นเหยื่อปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งอ่าลง รอบลงตรงลงลีเฮานี่แหละพี่น้องผมก็เลยเอามาใส่ลองเบิ่ง <laughs> ตื่นเบิด <laughs> สมุนแลนมา ก็ ใส่บ่หลายหลังดอกครับพี่น้องครับมันมีกบก็สิบ่พอได้ ปนเด็กขัวอยู่บ่ครับพี่น้องเพราะว่า อุปกรณ์ตัวนี้เนาะพี่น้องมันเป็นอุปกรณ์ที่ว่าหากินแบบเอาเปรียบกบจังหน่อย <laughs> ผมมาใส่แค่หาหลังนะครับพี่น้องกับใส่พออยู่พอกินนะคันมันมีกบเนาะ เบิ่งกันครับผมมันว่าสิมีกบมาหา ลงมาอยู่เลาะห้วยหาเลาะกินปลาขอนบ่ครับพี่น้องไปครับผมไปใส่น้ำกันครับ ลุยกันครับ นี่พี่น้อง ใส่เป็นเหยื่อปลาเข็งหน่อย นี่ตายเนี่ย นี่แหละครับผม ตายเนี่ยบ่ตายเนี่ย <laughs> ปนปนกันไปปลาเข็งหน่อยปลาขี้เดือด สำหรับการใส่เหยื่อ ปลาเข็งหน่อยเขาสิใส่น้ำ บ่ลึกปานใดนะครับพี่น้องเพราะว่าให้ปลามันเจียๆไป ใส่เหยื่อก่อนครับ ใส่ปลาตัวมันตายนะครับพี่น้องซุ่มมันเน่า ปนๆกันไป ปลาเป็นซีโต ปลาตายน้ำ นี่คือเสร็จเรียบร้อยหนึ่งหลังครับพี่น้อง ปลาขี้เดือดก็มีพี่น้องใส่ไปเลย ครับผม มันดิ่นอยู่ในนี่เล็กเล็ก เรียบร้อยอีกหนึ่งหลังครับพี่น้องเดี๋ยวผมล่าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวถามมาลุ้นกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม นะครับผมบรรยากาศตอนเช้านะครับพี่น้องท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศสีนิ่งๆครับพี่น้องมื้อนี้ ตะเวนกำลังขึ้นมาเนาะครับพี่น้องแสง จางๆก็เดี๋ยวเราสิไปเบิ่ง กับดักกบเฮานะครับที่เฮาดักไว้ห้าหลังนะครับพี่น้อง ใส่เป็นเหยื่อปลาเข็ง หน่อยไว้ ไปเบิ่งกันครับผมว่า สิมีกบบ่พี่น้องเนาะ หมายเฮาอยู่เลาะห้วยทั้งลุ่มครับพี่น้องไปครับผม กบก็อึดอึดเด้พี่น้อง โอ้ <laughs> ยันบ่มีอยู่ โอ้ มีอยู่ครับพี่น้องหนึ่งโอ้เขามาอยู่พี่น้อง จักโตวะ เขามาอยู่พี่น้อง สอง สองโตสวยๆครับ นี่ นี่ครับผม อืม เหยื่อปลาเข็งเขาทำงานครับพี่น้องโอ้โตงามอยู่พี่น้องกบโตงามอยู่ เอาเดี๋ยวผม จังจิเทให้เบิ่งตัวเดียวนะครับพี่น้องหลังนี่สองโต เห็นเห็นแล้ว สิพบพ่อได้ปนอยู่ปอพี่น้องเห็นบ่ พ่อได้ปนอยู่ดอกหลังนี่เป็นจังไดพี่น้อง โอ้ปลา ปลาหน่อยแลนรุดแลดรุดแลด หลังนี้เป็นจังไดแล้ว มีโตบ่พี่น้อง หลังนี้โอ้โหหลังนี้บ่มีโตพี่น้อง หลังนี้บ่มีโตเด้ อืม ปล่อยไป หลังนี้พลาดครับพี่น้อง มาครับผมเบิ่งหลังต่อไป หลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง หลังนี้ยังบ่มีครับพี่น้องกบอึดอีหลีแล้ว นี่ครับผมบ่มีเลย โอ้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  ใส่ไว้ให้หน้าบนหลังหนึ่งครับพี่น้อง สมุน นี่แหละ สมุนก็มานำพี่น้อง ปลาคือตายเนาะ นี่ครับพี่น้องปลา ปลาตายปลาดุกด้วยนะ ตายถึงยังกัดปะเนี่ย สามหลัง <laughs> เข่าหลังเดียวพี่น้อง เข่าหลังเดียว เข่าบ่ดีปานใดตัวนี้กบมันบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้คือจัง น้ำสีขุ่นๆอยู่เด้พี่น้อง นี่ก็ได้ น้ำสีขุ่นๆอยู่ มีตัวบ่โอ้โห มีหนึ่งตัวครับพี่น้อง หนึ่งตัว นี่ครับผม หลังนี้หนึ่งตัวนะ นี่ก็สิได้พออยู่พอกินอยู่ได้พี่น้องแต่มันบ่หลายเนาะกบปีนี้ เลยใส่วิธีนี้ดักเอา <laughs> กันมันมันหลายนี่มันเข่าหลายกว่านี้เด้ อ่ะ นี่ครับผมหนึ่งตัว ไปพี่น้องเบิ่งหลังสุดท้ายครับบัดนี้ หลังสุดท้ายเป็นจังไดพี่น้องใส่ไว้ มองนี่ โอ้ย น้ำแห้งนี่ปลาพี่น้อง โอ้ย เนี่ยน้ำมันขอนเอาเจาะอยู่หมู่บ้านเนี่ยผมใส่ไว้ น้ำแห้งนี่ปลาเลย น้ำบกลงเร็วพี่น้อง <laughs> <laughs> บ่มีครับพี่น้องมีปู มาครับผมไปสรุปผลงานกันครับ หมายเฮากับ ใส่เลาะหวยนะครับพี่น้องกบมันอึดผมก็เลยต้องใส่สูตรนี้ครับพี่น้องใส่เบ็ดมันบ่ค่อย <laughs> มันบ่ค่อยอันนี้ปานใด นี่ครับผม ว่ามันสิมีกบใหญ่ๆบ่มีครับ สามหลังนี้บ่ถือครับพี่น้องมาเบิ่ง หลังที่มันถือกัน มีปูหน่อยน้ำปูนี่ครับผมหลังแรกหลังแรกนี่สองตัวเลยพี่น้อง ครับผมโอ้กบ กิน กินเหยื่อเต็มท้องเลย เอาไป มันยอมออกได้บัดนี้ โอ้ ครับผม ตัวงามเลยครับพี่น้อง กินปลาเข็งเต็มท้องเลย โอ้ยุ่งเลย ปลาเข็งเต็มท้องพี่น้อง <laughs> ปูหน่อย เดี๋ยวเราสิปล่อยมัน สามแต้มนะครับพี่น้องสามแต้มสามแต้มสามแต้ม นี่ครับผมกบกะ ตกไข่อยู่ได้พี่น้อง กบมันก็สี ตัวงามอยู่ <coughs> กินปลาเค็ง <coughs> นั่งยากพี่น้องขออนุญาตครับ นี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับหาอยู่หากินก็ส่วนใหญ่ผมก็สิดักแค่พออยู่พอกินนะครับพี่น้องยามเฮาอยากเฮาก็จังมาหาใส่พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องใส่แงบใส่อันนี้เพราะว่า อ่าใส่หลายก็ มันเขาเอิ้นนะมันเป็นการหากินแบบเอาเปรียบกบนะครับพี่น้องมันบ่คือใส่เบ็ด <laughs> คันหม้องใดมันมีกบเนี่ยมันเข้าหลายเด้พี่น้อง ก็ปีนี้กบมันอยากอึดเนี่ยก็ เฮาอยากกินก็ใส่เบ็ดลางเทื่อมันบ่ค่อยถูกนะครับพี่น้องมันถูกยาก ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ก็ พอได้ ขัวได้ป่นอยู่ครับพี่น้องนี่ครับผมสามตัวก็ได้กับข้าวกับปลานะครับเพราะว่าเฮา หาแค่พออยู่พอกินนะครับหากินเชิงอนุรักษ์บ่ได้หาแบบหลายๆเพื่อขายเนาะพี่น้องเนาะก็ผมก็ อยากก็จังมาหาครับพี่น้อง ครับจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ท่าลุ้นท่าเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ